มาต่อกันคลิปนี้ครับ หลังจากมาจากในบ้าน ไปบ้านสวัสดีครับพ่อ อัน มาแต่ในบ้านเด้
เห็นอยู่ตอนนึงพ่อก็นอนอยู่นี่หัวหน้าเรียน
บ่มีคนอยู่เนาะบัดนี้ ฮอดดีว่า พี่สอสิมาพ่อเราไปใส่บ่วงถ่าว่าซั่น
ไปได้บ่วงเลยสองหลัง
ฮะ
มันบ่มีหม่องใส่
โอ้
อันอย่าสิให้ขาดเฮียนขาดซ่านเฮาเด้อ
ใส่ใส่แถวใดเดี๋ยวบ่วง
กาแฟห้อมคอฟฟี่น่ะ
บ่วงใส่ใส่
สองซองหนึ่ง
นี่ไปนี่ย้อนนี่ หาเบิ่งแล้วมันกล้องมันบ่อยากมีนะ
โอ้นี่บ่บ่วง
ใส่เสาไปโหลดมันก็ได้บ่ได้แหละเนาะ
นี่บ่
ครับ
โอ้ก็ต้องนำทางนำเปี่ยวมันแหล้วเนาะ
แต่จังว่าเนี่ยมันหายากนะโอ้ยมันก้นไข่แตกนี่ที่มันมุนเบิด ว่ามันได้บ่ได้ใส่ สองหลัง
ซุมื้อได้ใส่บ่ อืม พ่อเราไปใส่บ่วง
ถึงกันนะว่าซั่นไว้ป้าพุ่นแต่บ่มี มีแต่คนเฮ็ดยิ่งนะ
ขนาดเฮ็ดหยังบัดนี้ ย้ายหลักบ่
พอแล้วผม ทำความสะอาดง่ายอ่ะเสาออกมานี่รถเพิ่นไปเอาขยะขยังเพิ่นว่ามันจะถอยรถเข้าไปฮอดพุ่นว่าซั่น
โอ้
ผมเอามันมาตอกไว้ ผมมากอกคุ้มเสียวยันรถเพิ่นเหยียบ ว่าปลูกไว้เทื่อสิเป็นซั่นดอก
โอ้เวทีหน่อย ขึ้นลำนี่เด้อมื้อนี้
อัน เก๋งขั้นดำนี่มาก่อน
อ่าแม่นแม่น
ขั้นของหัวหน้าดิ แม่นมันไผวะนี่
เก๋ง อัน รถเก๋งไอ้วันใหม่วันใหม่กับไอ้หมิวหมิวอันวงวงสอง
ครับเพิ่นมาจอดนี่ผมมาผมมาฮอดนั่นแล้วเพิ่นก็ออกไหม
เออเห็นโทรหากันอยู่เพิ่นว่าบ่มีคนเพิ่นเลยสิมาใหม่
ครับ
แสดงว่าไล่ๆกับซุมผมแม่นบ่
ครับผม แม่น
อืม
มาก่อนหัวหน้าเพิ่นออกไปแล้วก็ หัวหน้าก็มาไหม
เออ โอ้เวทีหน่อยก็ตาฮักแท้วะ เอ้ย ทดสอบเวที
ว่าว่าเพิ่นสิมาง่ายเพิ่นบ่เห็นเพิ่นมาง่ายจักเที่ย
ย้ายไปไส
มันสิไปไว้พุ่นตัว
โอ้ยย้ายมื้อนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนฮอดดี
ของเพิ่นก็บ่ออกมาหั่นดิ
ต้องใช้คนหลายบ่ล่ะนี่
เดี๋ยวบ่หลายสองผมก็เฮ็ดอันเฮ็ดกับ พอดีน่ะสองคนน่ะ
ส่วนเพิ่นย้ายมื้อนี้แหล้ว เออได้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 ทดสอบเวที ฮะ เด้อหมอแคน เด้อนั่งเด้อ
หมอแคนก็ธรรมดาแล้วหมอแคนมีบทบาทเด้
ครับ เออ
บ่ธรรมดาเด้
นี่ล่ะซั่นว่า สิชวนเราย้ายไปในอยู่บัดนี้
ว่าเพิ่นแบบที่ว่าสิย้ายแต่หลายโดนแล้วเพิ่นน่ะไปพาไปลำไปหยังอยู่มาเพิ่นก็นอนก็ยังเอ้าก็แล้วแต่แหละสนอกก็ว่า
ครับ
อันเพิ่นเฮ็ดนั่นผมก็ช่วยเพิ่น บ่โดน ก็บ่หลายอันเนาะ
เออ ยกไปกันได้เลยล่ะ
มันก็บ่หลายอันพุดหันพุดนี่ก็แล้วมันก็ง่ายๆนึงว่าผม
ครับ เดี๋ยวก็พากันออกมา
แต่ว่าหัวหน้าก็บ่ลงรถเลยผมนอนอยู่เปลแล้วผมก็มาแต่ใส่บ่วงก็กล้วยมันบ่คือดอกบ่วงนี่ก็ได้ผมก็เลย
เออ
บ่เป็นจะได้กินเว้ยว่า บ่คือว่า
โอ้บ่ได้มาเป็นปีแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาต่อ
เอ้าบ่ได้มาแต่ปีหกแปดนี่ปีหกเก้ามาแต่มา แม่ รถขนฝัน พูดในรถขนฝัน นั่นนั่นนะพี่น้อง
อายุค่ะจ้ะ
อยู่ค่า
มันสื่อกันละได้ดิ เดี๋ยวจะเป็นมาตัด
โอ้ยมันสิมีโฮมบ่บัดนี้ อ่า ไปไปพี่น้องไป เอ้า ป้านี่เพิ่นมาล่ะซื้อกันล่ะติ
ซื้อบ่ได้ค่ะ มันละเด้
ฮะ
อายุค่ะสว
เอาวะ แต่ผู้ใดซื้อนี่เจ้านี่งามเด้นี่เพราะว่ามันเป็นไม้ป่าแรก
หน้าไม่ดี
เออ โอ้ยเราว่าแม่นเพิ่นบ่ขาย เพิ่น
มันสิซื้อบ่ได้
เพิ่นอันนี้มันเขาเจ้าซื้อลักษณะนี้ซื้อไม้ใช้จั่งซี้เอาเข้าเตาเอาเข้าอั่นโรงปั่น เอาไปบด เฮ็ดเชื้อเพลิง อันนี้ยามมื้อแลงเก็บ ปิดร้านนี่จั่งเก็บข้าวแม่นบ่
เก็บค่ะ มื้อนี้ตากไว้ด้วย
อ๋อเอามาตาก
เอามาเติม
ตอนนี้ พัฒนาการอย่างหนึ่งที่เห็นได้เนาะครับ คือนี่ครับ ต้นกล้วย งาม แตกออกสี่ห้าหกก้านแล้ว ต้นกล้วยงามอีหลี อ้ามื้อนี้เราก็ เราก็เฮ็ดจับของขวัญปลายนาหมูกระทะเราซะเอง บ่ทันนั่นน่ะห่วยผู้ละห้าบาทสิบบาทก็ตัว สวัสดิการให้กับพนักงานหมูกระทะครับวันบอกคือหลายเนาะ
เอาหยัง
โอ้ ต้นกล้วยใหญ่ แตก หน่อออกหลายแล้วครับ ยิ่งเติบโตยิ่งเจ็บปวด เจ็บปวดที่แข็งแกร่งและงดงาม ใส่ป้ายใดอันนั้นอัน เขียนกับวรชัยป้ายใด
เพราะมันอยู่หลังไป
โอ้นี่นางเอก ห้วย มื้อนี้เข้าสี่หมื่นวิวแล้วเด้
อันใดเพลงไหน
เอ้า
อย่าว่า
เอ้า
ว้า
ใส่ว่าจนสิทนได้นั่นน่ะ
สิได้ย้ายไปไว้หั้นเพราะว่าสิได้ก่อ อันนี้มันติดอันนี้โพดแล้ว
แล้วนางเอก เอ็ม วี มื้อนี้มาอย่างงามเลยครับฉ่ำเลย
ใช่ค่ะ ตื่นนะคะ นอนมาวันสองวันแล้วนะคะมันก็
สื่นขึ้น
สื่นหม้อกอกนะคะ
หลังจาก
ไม่ตื่นไม่ไม่สื่นไม่อะไรนะคะ
ได้พักผ่อน เต็มอิ่ม
ใช่แล้วค่ะ
ก็มื้อนี้อย่าให้หนาวเนาะถ้าหนาวนี่คนบ่ค่อยลงรถ คนได้ออกมา
นี่หนาว เหรอย่ามดึกมาก
ฮะ อันอันนี่เห็นอีกจักเที่ยบ่น้องซุมนั่น
มาอยู่
บ่ถามหาบ่
ของเฮียชิตะ
โอ้ของ
นางตัวน่ะ
ของพ่อตะ
น้องผัดตะมาอยู่
พระ พ่อตะคนไหนเนาะมันมีสาสุขกับ
คนที่มากับ
เอกไทย
น้องอันที่นางตัวนี่ไหม น้องผัดตะมาอยู่
นี่นี่นี่โต๊ะกลางนี่ นี่
แม่น
พ่อตะ
มาอยู่หมู่วันที่ได้ปะ
เอาฝากถึงพ่อตะเด้อ
พ่อตามา
น้องๆรอ พ่อตะว่าสิมาวันที่เก้า
โอ้
อืม
มื้ออื่นไหวเจ้าที่ เพราะว่า ป๋อมแป๋มบน
เอามืออื่นไหว
ป๋อมแป๋มบน
เอาพอการเรานอนนี่ได้มื้อแลง เราก็จะได้ไหวนำตัว
เป็นไว้แต่เช้า
เอาคลิปนี้มาฮอดมาจอดถึงครับปลายนาหมูกะทะ เดี๋ยวพาพี่น้อง
ป๋อมแปม
เบิ่งบรรยากาศต่อไปผู้ใดสิมาเนี่ยนะครับพบกันที่ปลายนาหมูกะทะครับสวัสดีครับ